ไปไหนคะ
เอาแกงไม่ย่อยลงหาหา
หืม
ลูก
ไหน
ว้าว ต้นทุเรียน
ต้นทุเรียนที่ไหน <laughs>
นี่ไงต้นทุเรียนอีก
อ่ะ แล้วนะ
นี่ไง
น้องเนี้ย
ฮะ
มันจะลุไปเนี่ยฮะถ้ามัน ดูของต้นอ่ะต้องต้องเอาลง
อ๋อ
ต้นลำไย
มาก่อน
จ้า ไป ไปค่ะ
อยากกินทุเรียน
ไปหาเห็ดอารมณ์ดี นี่ไง ได้แค่นี้อยู่
แค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ยนะ
หืม
แค่นี้ก็ได้แล้วกิ่งตา
แก่แล้วกะแม่ตัวลูกมันน้อยเดียวนะ
ถ้าตาตาตามันกิ่ง
เออ
ถ้าตามันกิ่ง
มันกับลูกมันน้อยเดียว
อืมอืมก็มันลูกมันเยอะมันก็น้อยอ่ะ
อ๋อ
ฮะพอต้องวนนะเห็นไหม
ต้นทุเรีย
เนอะ
ลูกมันเยอะนะ
นอุ้ย
ลูกมันเป็นไง
ปวดท้อ ดกขนาดนี้นะ
ว่าถ้าน้องบีเขาเอาไปจะนั่ง